ไปได้ก่อ ไม่ได้แม่จะไป อย่าฝืน <laughs> สวัสดีเจ้า ปี้น้องสู่ผู้สู่คนนะเจ้า วันนี้คลิปนี้เจ้าก็ปาปี้น้องเนาะ เดี๋ยวจะปากั๋นไปอันขึ้นภูเจ้า วันนี้มากั๋นตายายเจ้า แล้วก็โชกุนก็มาเจ้านี่ วันนี้จะฝนมันลงมาหลายวันแล้วเจ้า แต่ว่าแพงไปหาแพงได้อยู่สี่ห้าดอกเลย บ่ได้ลงคลิปหื้อผ่อนะเจ้าเนาะ วันนี้เดี๋ยวมาจ้วยกั๋นลุ้นกั๋นว่า จะได้นักก็ได้น้อยเนาะ บรรยากาศดีเลยเจ้า แต่เจ้าฝนลงมาก็นึกว่าจะบ่ได้มาแล้วเจ้า ไป วันนี้เดี๋ยวมาจ้วยกั๋นผ่อกั๋นนี่ โชกุนสวัสดีค่ะหน่อย
เจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า
วันนี้อยู่ถนนอยู่เจ้านี่ ฝนตกมาตะคืนเจ้า ลง อย่างแฮงเลยนะ จะพาป้านะเจ้า อาจจะอยู่ข้างหน้าเหรอ อ่ะ เดินไป โชกุนกั๋วแม่เจอเห็ดก่อน แน่ เห็ดอันหูหนูเจ้า มา โชกุนมาช่วยยายมอนเก็บมา ไม่เก็บได้ไหม เห็ดหูหนูเจ้า
โอ้ย บ่ได้นะเฮ้ย
เห็ดหูหนูป่า
นี่
นี่ลำกั๋น ลำกั๋น ลำเหมือนเห็ดดิน
โชกุนเจ้าเจอดอกแรกเลย อ่ะ โชกุนเก็บหน่อย พยายามอย่าทำดอกพังเด้อ เอามีดไหม
นี่
ดอกเห็ดเนี่ย ไอ้พอดีๆ เนาะ ระวัง ระวังดอกพังด้วย
แล้วงั้นทำไมออก
เออ นั่นแหละ
ไปเจอนะ
เห็ดด่านนั่นแหละลูก เห็ดตะไคร้ ดอกพังเก่าเจ้า หอมเจ้า พอ ไป เห็ดน้ำแป้งเจ้า อ่ะ เก็บ
เนี่ย
ตัดขาให้แม่ไหมล่ะ ให้ตัดเหรอ
ไม่ได้มอนหมานฮะ
ขึ้นเขามา ตอนนี้เหงื่อแตกแล้วเจ้า ป่าเจ้า นี่ โชกุนก็กำลังขึ้นมาเจ้า
ไหน นู่น
ไหนอีกดอกเจ้าคุณ
ข้างล่างไปไม่ได้
โอ้ ยอยู่ข้างล่างเพิ่มดอกเจ้า
เอาลูกเราไปลูกไป
นี่ดอกนึงเห็ดตะไคร้แล้วเนาะ หอม ไป เชกุนอยู่ข้างบนเด้อลูกเด้อ ขึ้นอยู่ตรงถนนเด้อ เจมอนลงไหวก่อน โอ้ นี่เป็นดอกอันเท่าก็ ดอกเท่านี่ก็เอาเจ้า อันนี้เอาไปมกเลยไหมเนาะ หอม
โอ้ตาตึ้ง
นี่แหละ ไปหาแหมหาแหม นี่ดอกนึงแม่ นี่ดอกนึง ตะไคร้ เนาะ โอ้ คุณดูข้างบนนั้นรอนะครับดูตรงอันแถวทางเดินนะครับเดี๋ยวแม่จะหาอยู่แถวนี้ นี่ พี่น้อง นี่มันดองพี่น้อง โอ้เปิ้ลทำดอง ดอกงามเลยเจ้าโดนฝนนะเจ้าแต่ว่ายังบอกทำได้เปื่อย โอ้ยายมอนเจอเจ้าพ่อพี่น้องไป เจอเหรอ เจอเหรอตาเจอไหม
เฮ้ยเขาได้หรอ
มา เก็บแล้วนี่ ก็ต้องพอได้สิดู อ่ะ ไหนอีกเจ้าคุณเจอ โอ้บ้านขาวอัน
มันอยู่ใกล้ต้นไม้อีกดอกนึง
โอ้ พูดแฮม นั่นไงพูดแฮม
อันนี้ฉันเห็นอยู่
โอ้
เห็นอยู่ใต้ต้นไม้อีกดอกนึงตรงนั้น
ไหน
บ่เห็นหรอกแม่
ฮะ
เห็นเร็ว
เดี๋ยวระวังฉันเด้อ
ตัวอะไร
เอามีดไหม ระวังนะ หอมหอม บอกเอา
หอมสิเลยหอมแน่บ่แม่นหอมนี่หอมตดชุบกุน
นะ ท่านดอกเจ้าคุณลงไหวก็ครับบ่ไหวเนาะ ระวังนะไอ้
นี่
มาเก็บมา
ไปมาได้
ไปได้ก็ ไม่ได้แม่จะไปอย่าฝืน <laughs> ไหวบ่ไหวบ่ไหวให้นั่ง อ่ะลงไปข้างล่างอีกดิ ลงไปข้างล่างอีกสักชั้นดิ บ่ไหวอย่าฝืน นั่น อ่ะลงมา
อะไรคือเจ๊ใส่เด้อ
อ่ะขึ้นมา อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว โชกุนว่า ชันเจ้า อ่ะ
ชัน
อ่ะ ยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ อย่าเพิ่งขึ้นมาเด้อ นี่ โชกุนตามเอา โอ้ ดอกจ๋นบ่เน่าปี้น้อง เอาไปตางใดบ่ได้ อันนี้ตัน อันนี้ก็ตัน เอาก่อนสักหน่อยเถอะ ออกบ่ได้ เออ โอ้ย ดอกปุ้ย นี่ให้จะเอานะเจ้า จะเอาไปหมก
นี่ดอกจูม
หน่อยเดียว บ่มี มันเฒ่า อ่ะ เอาตะกร้ามา เอาไปก่อนเนาะ ไปหมกเนาะ นี่เจ้า อีกดอกนึ่ง นี่ พี่น้อง พอ ดอกนี้งามอยู่เจ้า คุณ โชกุนมาเก็บตรงนี้ไหม แม่เห็นดอกนึง โชกุนเฝ้าเนี่ยนะ เอ้ย ดอกนึงแล้ว อ่ะ โชกุนเก็บ โอ้ย โอ้ย ดอกเฒ่าปี้น้อง เนาะ อันนี้แพงจะเอาไปหมกเจ้า ถ้าเป๋นเห็ดอื่น ถ้าเห็ดอื่นนี่บ่เอานะ ถ้าเห็ดตะไคเอาอีกเจ้า ไป เอาใส่ตะกร้าไป ไปหื้อยายหมก ยายเจอเจ้า โอ้ นี่ กี่ดอกก่อ
สอง
นี่ แม่แหม โอ้ย ก่ำลังจูมเลยเนาะ เออ เออ เก็บ เก็บ เออ นั่นสองกะ ดอกนี่ก็จะเฒ่าแล้วแม่เนาะ หอม
กลิ่นไปเถิงปุ้น
โอ้ เจ้าปี้น้อง โอ้ ปี้น้อง เอาเนาะ เออ ดอกนี้งาม ตอนนี้เดี๋ยวแพงจะลองขึ้นไปดูเห็ดข้างบนนะเจ้า เนาะ แต่ว่าบ่หื้อตายายแล้วก็หลานมา จะดูเห็ดตังเห็ดดินเจ้า นี่ ตอนนี้แพงเจอนี่ดอกเจ้า เห็ดแป้งเนาะ ก็ว่าเห็ดน้ำเข้านะเจ้า คนเหนือฮ้อง ดอกบ่ใหญ่นะ มา จะเถิงยอดละ ยังบ่เจอเห็ดเจ้า ปี๋ตี้แล้วแพงมาได้ตรงเนี้ยเจ้า เยอะ แพงบ่แล้วใจ๋ ก็เลยว่าอยากมาหาด้วยต๋าตั๋วเก่าเจ้า เกือบยอดละ มันจะเจอนี่ดอกเจ้า เห็ดอะหยังบ่ฮู้นะเจ้า เห็ดตะไคก็บ่ใจ้เจ้า เห็ดครกก็บ่ใจ้ บ่เอาเจ้า บ่เกยกิ๋นเนาะ บ่ฮู้จักเจ้า ไปหาต่อเจ้า และนี่เป๋นเห็ดหน้ามุมเนาะเจ้า แต่ดอกบานละ นี่เฒ่าละเจ้า นี่ ผ่อปี้น้อง โอ้ย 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 หินกิ้ง นี่หน่อเจ้าปี้น้อง ว้าย ไหน อันนี้เป๋นหน่อบงก่อ บงไอ้นะเปิ้นเนาะ
บง
นี่เจ้า หน่อ โอ้ นี่ นี่เจ้า ปี้น้อง นี่หน่อ โอ้ย อยู่ตังหลังปู๊นแถมเจ้า เจ้า มันสูงเนาะ เห็นไหม ได้สองหน่อเนาะ สาม ไปหาป้อไปเรื่อยๆ เจ้า มีแหมก่อนะ ยายปอนเจอแหมก่อ ปู๊นกะ ปอเหรอ นี่เจ้า สอง นอนเจ้า นี่ สองหน่อ สองกอนี่บ่มีเจ้า อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปทำหน่อแจ้นะแม่เนาะ
หน่อแจ้หม้อน้ำบง
เออ หน่อบงนี่เอาไป
หน่อแจ้หม้อ บงซะหน่อย
หน่อแจ้ก็ว่าฮ้องหย่อมน้องก็หน่อโอเนาะ
หน่อโอ เออ หน่อโอ
ปออยู่ก้า ไปหาป้อไปเรื่อยๆ เจ้า เจ้า เข้ามาป่าตึงเตื้อเนาะ
ไปลงไป ลงไป
ถูกคุณลงไปข้างล่างรอก่อนไปลูกไป ได้ไปสาม เออ ไม่แก่ก้า
มือต่ำเสียงไหม
เจอแล้วเจ้า นี่ เห็ดอันขมิ้นนะเจ้า หรือว่าเห็ดมันปูนะเจ้า เห็ดมันเก็บได้ก็ได้ อันนี้กิ๋นลำนะเจ้า อีกดอกนึง เริ่มล้าแล้วเจ้า เดินขึ้นเขาเยอะ ตอนแรกก็แรงเหมือนจะดีอยู่ ตอนนี้เริ่มขาอ่อนแรงละ <laughs> เห็ดน้ำแป้ง ผักกูดงอเจ้าปี้น้อง นี่ นี่นะเจ้า นี่ มันเพิ่นจะเอาใส่อันแก๋งหน่อเจ้าปี้น้อง มันจะเป๋นเครืออยู่เจ้า กิ๋นยอดมันหน่อยๆ เนี่ย เก็บผักกูดงอเจ้า เอาหยังมา เติมแก๋งไว้ นี่เจ้าปี้น้อง นี่เจ้า เห็ด เอ้ย หน่อไม้ เป๋นหน่อนักดินนะเจ้า หน่อวง อ่ะ เดี๋ยวเอาหน่อก่อนเจ้า นี่พี่น้อง โอ้ หน่อกระตา อ่ะ
ให้ขา
หน่อไม้ที่แพงแมวมาตะกี้เจ้านี่ อ่ะ ก็ พี่น้อง
โอ้แข็งปุ๊บเห็ดข่า
ไหนเจ้าคุณได้เห็ดอะไรมา
ค่ะ
ไหนดูสิ
เห็ดข่าแข็งปุ๊บ
เนี่ยได้กินแล้ว
เห็ดข่าเจ้าไป บ่เอาไป
ถ้าดูจาก เห็ดหน้าเห็ดก็รู้แล้ว มันไม่มี
ไป นี่
ถ้ากินมาได้มันหรอ
เห็ดหาดครับ
อันแก่อันแก่อันเท่า
เห็ดหาดเก็บเลยลูกกินได้ลูก
นึกว่าเห็ดกินไม่ได้เอ้ย
เห็ดหาด
มันรู้สึกว่ามันนี้สปอร์นี่มันใหญ่จัง
มา เห็ดหาด โอ้ยจะพูดบอกพังเห็ดหาดกินได้เจ้าเนาะ
คือนึกว่าเห็ด
มันนี่เห็ดน้อยเจ้าจะเอา
นู่น
ถ้ามีลายจะบอกใครเอา นี่อันนี้ดอกจะเท่าละ นี่ อันเห็ดหาดจะสีออกขมๆหืนๆนะเจ้าเนาะถ้าเป็นปลาในดงนะอันนี้เป็นปลาจิกปลาหังนะเจ้า เอาเป็นนึ่งนะเจ้ากินกับน้ำพริกลำเจ้า จี้นะ อ่ะแค่นี้เพียงจะเอาไป สีเหินๆน้อยแต่บ่หลายนะเจ้า ถือว่าล้ำ ในส่วนตัวแพงว่านะ ถ้าดอกอ่อนๆนี่เหมาะ เอาไปก่อนให้แพงมีบ่หลายเจ้า โอ้ยพี่น้องเจ้านี่เจ้าเห็ดตะไคร้โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง ปน ปนเห็นก็เห็นดอกเจ้า พี่น้อง นี่เจ้าแมวโอ้ย นี่ นี่เจ้า เอ้ย สุดยอดดอกงาม
เลยไข่เก็บดอกนี้
ยายหมอนเจอเจ้าพี่น้อง ง่ายแต่ใครเด้อ
เออฮะเออฮะ
ตอนนี้จะกินข้าวกินน้ำ น้ำพูสักหน่อย
เอากับกูเอาก็ได้
ขอนั่งตรงนี้
แหม
ล
กำใจด้วย
วกอยู่คนเดียวน่ะ กุ้นบ่มากแต่
เอามา
ฮะ
เอาไปไป
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ ฟั่งกิ๋นเดี๋ยวนะลูก ฟั่งกิ๋นเดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้าคุณต้องรอยายมอนปอกมะม่วงเสร็จก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวยายมอนจะจ้ำให้เจ้า
ความอยากจะ โชกุนท่ายายมอนก่อนนะ
อ้าว
นี่ความอยากกิ๋น
มันเป๋นอยู่ป่าอยู่ดอย
เอาว่ะ
วางก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น
เดี๋ยวก่อน ท่าก่อน
ใบมันเจ็บปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ใจเย็นๆ
เอาละเจ้า กิ๋นข้าวกั๋นอิ่มแล้วเจ้านี่ ก็ว่าจะกลับแล้วเจ้า เดี๋ยวว่าจะไปเวียกไปก๋านตางอื่นเนาะ นะเจ้า เจ้าปี้น้อง นี่ ผลงานวันนี้เจ้า นี่ มีหน่อไม้ตวย ก็มีเห็ดนะเจ้าเนาะ ส่วนมากก็จะได้ไปตางเห็ดตะไคนะเจ้า แล้วก็อันนี้จะเป๋นเห็ดหาดเนาะ นี่ต้องเอาไปนึ่งกิ๋นกับน้ำพริกนะเจ้า นี่ เห็ดตะไคก็
สวัสดีครับ
ออกห่างๆ นะเจ้า บ่หลายก็ แต่ว่ามีดอกจูมอยู่นี่ โอ้ นี่พี่น้อง สาม ถือว่างามเจ้าเนาะ เนี่ย
อันนี้ดอกที่ฉันเจอนะเนี่ย
นี่เจ้า โอเค เจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า ก็แพงกับ เจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า แพงกับทางครอบครัวเนาะ ก็คงต้องขอตั๋วลาปี้น้องไปก่อนนะเจ้าเนาะ หากชอบคลิปนี้ก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อกั๋นตวยนะเจ้าเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแพงกับครอบครัวตวยเจ้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ้า
อย่าลืมกดติดตามให้ถึงล้านซับ เดี๋ยวแจกเห็ดไข่ครับ
อะไรอีกรอบดิ
ใครกดติดตามให้ถึงล้านซับนะครับ แจกเห็ดไข่นะครับ
แจกเห็ดไข่ก่อนปะโถ
จะแจกเห็ดไข่
แจกเห็ดไข่
เออ
เห็ดด่าน
ไข่
เห็ดด่านนะครับ เห็ดด่าน
แดดแล้วเจ้าเนาะ